สวัสดีทุกคนนะครับชมช่องนี้กันด้วยนะคะยินดีต้อนรับช่องพลูโตนกา หรือ PT9 นี่หรือเกมเต้นที่มีชื่อว่า Beat Party วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกมนี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นเกมเต้นที่ฉันเพิ่งเคยเห็นนะคะ คือเกมนี้คือบอกว่า มันสวยมากๆเลยอะทุกคน มันมีให้ศัลยกรรมหน้าด้วยนะคะ แต่ฉันศัลยกรรมออกมาก็แบบ โอ้โห เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนบงกะเลนนะทุกคน เคยรู้จักบงกะเลนไหมอะ บงกะเลนที่มันเป็นตัวสีเขียวๆแล้วที่มันกินชาเขียวอะทุกคน ดูสิ คือฉันโดดเด่นในหมู่ผู้คนมากเลยอะ ไม่ใช่โดดเด่นในเรื่องอะไรนะ ดูการแต่งตัวฉันสิเหมือนยาจกเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราจะมาดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะคะ โอ้โหไล่มานาน นี่ดูนี่สิคนเติมครั้งแรก เติมครั้งแรกมันได้ปีกด้วยนะ โอ้โห แบบนี้ก็น่าสนใจนะทุกคน มาแต่พูดอยู่นี่แหละ เราจะดูอะไรก่อนดี คือเราจะดูชุดก่อนค่ะ เกมเต้นมันก็ต้องมีชุดสวยๆก่อนสิ ไหนดูชุดสิ ฉันพอจะซื้ออะไรได้บ้าง นี่ชุดนี้คนลูกสาวเศรษฐี นี่มันเหมาะกับฉันมากเลยอะกางเกง โอ้กางเกงมันแปลกๆอะทุกคน ถ้าฉันเดินไปทุ่งนานี่แบบ ถ้ามีควายนี่ควายไล่ฉันเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ เพราะฉันสวยค่ะ อันนี้ชุดอะไรอะ ชุด Dark Knight นี่ ชุดอะไร ชุดสวยเรียบง่าย มันเหมาะกับสาวหวานๆของฉันเหลือเกิน สังคมไฮโซค่ะ โอ้โห ดูหน้าตาฉันสิ ใส่ชุดอะไรก็สวย เป็นเกมเต้นที่แบบน่าสนใจมากเลยอะแต่ฉันไม่ได้มาเต้นนะ ฉันมาดูชุดนะทุกคน ชุดก็แบบมีน้อยมากเลยนะ คือไม่รู้ว่ามันเกมอันนี้มันออกนานหรือยังอะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในเกมเต้นก็คือชุดนะคะ ถ้าชุดไม่สวยฉันไม่เล่นนะคะ ถ้าเกมเต้นไหนชุดสวยฉันเล่นค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมมันมีแต่แบบนี้เนี่ย มันไม่แหวกแนวเอาซะเลย ฉันชอบชุดแบบ ชุดที่ทำมาจากใบไม้อะใยใบไม้อะรู้จักไหม ชุดอะไรเนี่ย โอ้โหน้องคือสาวรำวง นี่ชุดนี้ก็น่าสนใจนะชุดเซ็กซี่นะคะ โอเคดูชุดแค่นี้แหละมันมีแค่นี้จริงๆอะทุกคน ดิฉันต้องให้รีบดูนะคะทุกคน เพราะว่าเมมฉันจะเต็มค่ะดิฉันต้องรีบ cast ทุกคน รีบพูดอะไรดีเอาอะไรต่อดีเอาโฮดีกว่า นี่อ่ะมาดูกัน นี่ ไปดูก่อนว่ามีอะไรอ่ะ โหมดมันน่าจะมีแค่โหมดเดียวนะ ดูวิวสิ โอ้โห คุ้นๆนะ คุ้นๆนะ มันเหมือนกับอะไรสักอย่าง เขาเริ่มเกมแล้ว โหมดอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อไม่นะ ทำไมฉันแปลกกว่าเพื่อนล่ะ <laughs> ฉันแตกต่างจากเพื่อนมากเลยอ่ะ เขาใส่เพลงอะไรเนี่ยฉันไม่ได้ใส่เพลงนะทุกคนใส่เพลงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มันมีแค่โหมดนี้โหมดเดียวเองเหรอเล่นมาได้แค่กดอันนี้อ่ะทุกคนเอ้ยเฮ้ยไม่นะ เอ้า เราเกือบที่หนึ่งแล้ว มีแต่คนหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห ทำไมเขาถึงเอาเพลงที่แบบว่าเพลงมันช้าจังเลยทุกคน มันไม่เร้าใจอ่ะมันกดไม่เร้าใจ มันกดแบบโอ้โห ถึงอย่างนั้นก็เถอะก็กดไปเถอะ <laughs> เพราะฉันไม่ได้ที่หนึ่ง <laughs> อ่ะเขาอาจจะแบบ เอาเพลงที่แบบไม่เร้าใจแต่เขาอยากดูชุดไง เขาอยากดูชุดสวยๆเขาเล่นไป ดูชุดไป ไม่ใช่จะกดเอามัน <laughs> ไอ้เราก็กดเอามัน นี่ Showtime ว้าว โอ้โห เขาไม่ยิ้มไม่หัวเราะอะไรเหรอ ตรงไหนนะศัลยกรรมหน้า อ๋อนี่ไงปรับแต่งหน้า ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยทำไมตาฉันมันตาถั่วจังเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ตรงมุมนี่โอเค นี่ศัลยกรรมหน้า น่าสนใจสุด ไม่ต้องไปที่เกาหลีอะทุกคน เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง นี่ ปรับแต่งคิ้วด้วย ตาโอ้โห มีเลือกให้หลายแบบเลย ว้าว ดวงตาแห่งกาแล็กซี่อันนี้ตาเลยเนี่ย ว้าว ถ้าทางมันจะเสียตังค์ด้วยนะ ทางที่ดีคือแต่งหน้าให้สุดๆก่อนเข้าเกมมาทุกคน ตอนเลือกตัวละครนะเราก็แต่งหน้าเท่าที่เราอยากจะทำนะ <laughs> เพราะว่าเข้ามาในเกมแล้วอ่ะมันต้องให้ซื้อพวกอันนี้นะ พวกศัลยกรรมหน้าอันนี้ด้วยนะ ถ้าทางคือแบบว่าอันนี้มันจะกระตุกนะ ถ้าคนมันเล่นเยอะ แต่ถ้าไปโซนที่มันแบบคนน้อยๆอ่ะทุกคนมันจะไม่กระตุก หรือว่าโทรศัพท์ฉันจะพังแล้ว ควรซื้อโทรศัพท์ดีใหม่หรือไม่ อ่ะ ไปโซนคนน้อยๆคือแบบโอ้โหโล่งใจมากเลยอะ ถ้าโซนคนเยอะๆมันก็จะกระตุกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ฉันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นี่แค่เดินก็แบบ อะไรเนี่ย มันวาร์ปได้เลยเนี่ย เหมือนฉันเป็นผีเลยอะเว็บเวมอะ อ่ะ มันก็เดินก็จะแบบนี้แหละค่ะ มันกระตุกโซนคนเยอะนะคะ นี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนโซนก็ กดข้างบนอันนี้เลย มันจะเขียนว่าลายหนึ่ง แล้วก็ไปโซนคนที่มันแบบน้อยๆหน่อย อ่ะ ถ้าไม่อยากกระตุกนะ แต่ถ้าไปโซนคนน้อยๆแล้วเราจะไปเล่นกับใครอะเรามาดูชุดคนอื่นดีกว่า นี่อยากรู้มากเลยชุดอันนี้นะเขาไปเอามาจากไหนกันน่ะ อันนี้ดิ ดูนี่ดิ ผู้ชายดิ หล่อไหม พระเจ้า ผัวเขาเราเขินค่ะ <laughs> แค่ฉันมาดูเฉยๆค่ะ ไม่นะ ฉันจะไม่แย่งผัวคนอื่น แต่เขาก็ไม่สนใจฉันหรอก มาดูนี่ดิ โอ้โห อะไรเนี่ย เท่ชะมัดเลย เอ้า ไปเร็ว ว่าจะดูชุดสักหน่อย โอ้ โอ้ไม่ ไม่ โทรศัพท์ฉันจะตายแล้ว ไม่ ดูนี่สิ นี่มันคืออะไร มันเหมือนแบบ มันเหมือนโซนแบบจากโลกอนาคตอะทุกคนมีต้นอะไรด้วยเนี่ย ต้นเมเปิลนะคะ ต้นเมเปิลสีม่วงอะ มันเหมือนเกมจากโลกอนาคตเลยอะทุกคน แต่น่าเสียดาย โทรศัพท์ฉันยังอยู่ในยุค 90 เลยอะ <laughs> ถ้าโทรศัพท์ฉันดีกว่านี้มันอาจจะอินกับเกมก็ได้นะคะทุกคน <laughs> แต่ดูนี่สิ โทรศัพท์ฮ้างอะทุกคน นี่มันคือโทรศัพท์ทำมาหากินของฉันนะ แกอย่าตายนะ แกอย่าเพิ่งตาย เพราะฉันไม่มีเงินซื้อแกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห คู่รักสวีทหวานกันเหลือเกิน ไปรักกันที่อื่นเลยไป <laughs> คนโสดมันช้ำใจ หนีดีกว่า ไม่อยากเจอความรัก ไปโซนที่มันน้อยๆดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหว โทรศัพท์ฉันจะมงเท่งแล้ว นี่ รู้สึกหายใจคล่องขึ้นมาเลย อ่ะ ให้สุ่มปะ นี่นะ สุ่มด้วยทุกคน มีท่านั้นด้วย ท่าทางด้วย นี่ รู้แล้ว เขาเติมมาจากไหน นี่ไง มันเหมือนกับไข่ใน sweetdance แหละ โอ้ Oh my gosh Oh my gosh โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันคือมอเตอร์ไซค์ดิจิตอลหรือ โอ้ อ่ะ มีแค่นี้เหรอ ผู้ชายดิ ดูผู้ชาย โอ้ นี่ โชว์เท่สักหน่อย อ่ะ มันมีแค่นี้นะคะ มีแบบอันนั้นด้วยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเรียกว่าคูปองนะคะ แต่คูปองฉันไม่ถึง200ค่ะตอนนี้ ซื้อไปเลย กรุณาดูเพชรของคุณด้วยค่ะ อย่ามาโซโล่ค่ะ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ห้อง2ห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องอัน แบบนี้ อ่ะ เฮ้ย วิวสวยมาก สมจริงสุดๆ คิดถึงเกมทัชมากเลยอะ ท่าเดินมันเหมือนเกมทัชเลยอะทุกคน รู้จักไหมเกมทัช ทุกคนทันกันไหม เกมทัช แต่เขา ปิดให้บริการแล้ว มันสนุกมากเลยนะเกมทัช น่าเสียดายที่มันไม่กลับมาแล้ว มันมีแบบรุ่นโทรศัพท์ด้วยค่ะ รุ่น PC ก็น่าจะยังอยู่นะ อ๋อนี่ไง อันนี้ฉากเต้นก็มีแค่2ฉากนะ อ๋อ มันมีโหมดอื่นด้วยทุกคน อ่ะ มันมีโหมด bubble ด้วย โหมด beat ด้วย อ่ะ มันก็เหมือนเกมอันนั้นแหละ โหมดอันนี้ด้วยนะทุกคน อ่ะฮะ มันก็เหมือนเกมเต้นทั่วไปแหละ อ่ะ เราเอาโหมดนี้ดิ โหมดนี้แล้วกัน แล้วก็ อ่ะ เน้นแบบนี้ดนตรีนะคะ เอาแบบ hard เลย <laughs> เราระดับ hardcore เรามาดูกันว่ายากๆมันจะเป็นไง อ่ะ เลือกไปเถอะเพลง นี่ เลือกเพลงไปก็ไม่ได้ยิน ปิดเสียงไว้แล้ว โอ้ย ตายตาย เมมก็จะเต็มแบตก็จะหมด ชีวิตมันจะลำบากอะไรขนาดนี้ นี่ฉากนี้นะคะ นี่ แต่เวลาเต้นนะมันไม่ค่อยกระตุกนะมันก็ลื่นไหลนะ แต่ทำไมเวลาเราอยู่แบบกับคนที่มีเยอะๆที่อยู่เยอะๆอะ มันกระตุกอะ มันคงจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์เสื้อผ้ามั้ง นี่ เราระดับ hardcore ค่ะ กดไม่ได้ เอาระดับ hardcore ไว้ก่อน ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่แปลว่าได้ อ่ะ เอาเอฟเฟกต์อะไรออกได้ด้วย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ โหมดนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูช่วง showtime ดีกว่า ช่วง showtime มันจะเป็นแบบไหน เร็วๆ ไม่ไง เต้นไวๆหน่อย นี่ showtime แล้ว yes เลิศมากเธอ แต่ตาเธอแบบลอยๆนะ ตาเธอมองอะไรอะ มองเพดานเลย ตาแข็งๆนะเธอ เธอไปกินอะไรมา อ่ะ ประมาณนี้ มาดูโหมดอันนั้นดีกว่า มันจะกดง่ายหรือเปล่า คงให้ดูไม่หมดนะทุกคน <laughs> เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่คลิปรีวิวนะคะ มันเป็นคลิปมั่วๆของฉันเอง มันอยากจะทำอะไรก็ทำอะ อ่ะ โหมดนี้ละกัน โหมดบีทมันจะกดง่ายหรือเปล่า แล้วก็ อันนี้ โอเค เพลงนะคะ มีเยอะหรือเปล่า ก็เยอะอยู่นะ มีเพลง Blackpink ด้วย How you like that ไป ถ้าเต้นมันคุ้นๆนะ เธอว่าไหม ถ้าเต้นมันคุ้นๆ ก็ลื่นไหลดีนะ โอเคเลย แต่ถ้ามีเสื้อผ้าเยอะหน่อย ฉันคงจะเติมแหละ <laughs> แต่ตอนนี้เสื้อผ้ามันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ นี่โชว์ไทม์ไป ท่าเต้นก็แบบ นี่ นี่ นี่เธอมัน sweetdance 2หรือเปล่านี่ โหมดอะไรเนี่ย มันคือห้องอะไรทุกคน อ่ะ ขออนุญาตเข้านะ ถึงเขาจะไม่รับเชิญก็เถอะ โหมดเต้นอะไรเนี่ย
คิดถึง
มันมีเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เอา
เนี่ย
เอาได้ยินเสียงเหรอ
เสียงเพลงปะ
แล้วก็
ไอ้บ้าเอ้ย เขาได้ยินเสียงแล้ว เพิ่งรู้ว่ามีเปิดไมค์ด้วย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นคู่รักกันเลยอะ เหมือนเราไปแบบ เป็นก้างขวางคอเลยอะ ออกไปดีกว่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวจะมาให้ ดูนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย
In the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.